เข้ามาในเนื้อตัวชีวิต แต่ถ้า พรุ่งนี้ ไม่ได้เงิน ให้มีอาการรู้สึกว่า ไม่ชอบ ไม่เอา ไม่อยากสูญเสียเงิน เพราะถ้าซื้อแล้วคือการสูญเสีย แต่การจะได้กลับมานั้น ขอให้มีปาฏิหาริย์ ให้รู้สึกปิติที่ใดก็ได้ เช่น มีการที่เรียกว่า แบมือรับเงินก็ได้ หรือขอบคุณยกมือไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ นั่นคือการที่ให้แม่นยำและเป็นจริง เริ่มอธิษฐานว่าลูกนั้น มีโอกาส ที่จะรับเงินทางโชคลาภหรือไม่ ถ้ามี อธิษฐานว่าให้เกิดอะไรขึ้นกับเนื้อตัวชีวิต เริ่มปล่อยสัญญาณความเป็นทิพย์ให้ลูกณบัดนี้ สาธุ เมื่อรู้แล้วว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือมีอะไรที่เรียกว่าว่างเปล่า ให้ลูกตัดสินใจเอง และ ถ้าเป็นบุญวาสนาความดีของลูกนั้น จะปรากฏ ขอให้เลขตัวแดงๆนั้น ที่ให้ลูกนั้นได้มีโอกาส ในการ เรียกว่าขอเงินโดยไม่ผิดกฎหมาย การเสี่ยงดวงการทำในเรื่องของการมีความชอบในตัวเลขขอให้ผุดขึ้น ในสิ่งที่เรียกว่าตาทิพย์ณบัดนี้ ถ้าไม่สามารถเปิดตาทิพย์ได้ ให้ความรู้สึกเป็นทิพย์ขึ้นมา ให้ลูกนั้นเขียนที่ฝ่ามือของลูกนั่นคือเลขที่มีโชคสำหรับลูก แต่ถ้าไม่มีอาการอยากเขียน และไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเห็นเลขสีชมพู ผุดขึ้น ในการหลับตานี้ แต่จะมีช่วงหนึ่งที่จะดึงพลังงานตรงนี้ออกมาเป็นการเนรมิต ขอให้ปล่อยสัญญาณในการที่เรียกว่าความแม่นยำนี้ให้กับลูกรักที่ปฏิบัติให้เห็นสิ่งที่เป็นเลขนำโชค ถ้าลูกรู้สึกเห็น และรู้สึกว่าได้ มีในเรื่องการเขียนเลขนั้นที่ฝ่ามือ นั่นแหละ คือดวงของลูกแต่ถ้าไม่เห็น ขอให้ลูกรับรู้ว่า สิ่งเหล่านี้ อาจจะไม่ใช่เวลาของลูก เปิดสัญญาณที่แม่นยำให้กับพุทธบุตรด้วย ขอให้ ผู้คุมกฎและ ทุกสัญญาณที่มาบิณฑบาตและร่วมในการ ให้เรียนรู้อภิญญาญาณเหล่านี้ จงปรากฏกับการที่เป็นบุญวาสนาบารมีของผู้ปฏิบัติเถิดลูกรัก อธิษฐานแบบไหนรับได้หมด ขอแค่ลูกนั้น ทำใจให้สงบและอยู่กับการฝึกฝน ฝึกฝนต่อไปลูกรัก ว่า เรานั้นจะมีบุญวาสนา มีการ ที่เรียกว่าได้กล่องของขวัญ ในสภาวะที่ไม่ต้อง มีในเรื่องของ การที่ทำงานหนัก ถ้าอธิษฐานขอเลข ให้ลูกกำหนดเอง ว่า ลูกนั้นจะกำหนดแบบไหน เพื่อให้รู้ว่าเลขนั้นเหมาะที่จะเอาเงินมาให้ลูก เริ่มอธิษฐานให้เห็นตัวเลขลูกรัก ถ้าไม่เห็นตัวเลขขอให้หูทิพย์เปิด ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องการตอบแทนคุณของพุทธบุตรที่จบกิจชาตินี้ ให้มีสภาวะ ที่เรียกว่ามีหูทิพย์และได้ยิน สิ่งที่เป็นพระเจ้าหรือเทพเจ้าบอกเลขจนถึงการที่ลูกรักนั้น รู้สึกเป็นทิพย์ เข้ามาในสภาวะที่ชอบเลขนั้นเอง ตั้งใจใน1 นาทีนี้ลูกรัก เพื่อให้ลูกนั้นได้ฝึกและปฏิบัติแบบนี้จึงจะได้ของที่เรียกว่าเป็นของ ที่เป็นบุญบารมีจริงๆลูกรัก เริ่มอธิษฐานให้เห็น จะเป็นตาทิพย์หูทิพย์ จะเป็นความรู้สึกเป็นทิพย์ หรือจะเป็นการที่เรียกว่าอธิษฐานแล้ว ให้เกิดสิ่งที่เป็นผู้ดูแลและหยิบยื่นให้นั้น ได้เขียนลงที่เนื้อตัวชีวิตให้รู้ว่าเป็นเลขอะไร เหมาะควรกับการที่ลูกนั้น จะเสี่ยง ในการ ที่ต้องเอาเงินไปซื้อหรือไม่ ปรากฏสิ่งที่เป็นทิพย์จากบุญที่อธิษฐานจากการที่ลูกนั้นเป็นอริยเจ้าในขณะที่ฝึกฝนกับเบื้องบน เริ่มปล่อยทิพย์ณบัดนี้ลูกรัก ความรู้สึกตรงนี้ มีอะไรที่รู้สึกชอบ มีอะไรที่รู้สึกปรากฏ มีอะไรที่รู้สึกว่าอยากจะบันทึกสิ่งที่ปรากฏในความรู้สึกตรงนี้ เขียนลงที่ฝ่ามือตัวเองลูกรัก ถ้าความรู้สึกนั้นไม่ได้ชอบเฉยๆ และไม่อยากเขียนอะไรลงที่ฝ่ามือ แสดงว่ายังไม่ใช่เวลาของลูก นี่คือการที่ลูกจะต้องอธิษฐานทุกครั้งบุญบารมีต้องสงบทุกครั้ง เพื่อที่จะปรากฏสิ่งที่เรียกว่ากล่องของขวัญและเงิน ที่จะมาในวันพรุ่งนี้ เริ่มรู้สึกกับความว่าซื้อหรือไม่ซื้อ เลขนั้นนำเงินมาให้จริงหรือไม่ ถ้านำเงินมาให้จริง ขอให้บุญวาสนาบารมีของพ่อใหญ่และทีมงานเบื้องบน จนถึงการประทานพรกล่องของขวัญนนี้ ปรากฏการเหนี่ยวนำ หรือเรียกว่าชักนำ หรือเรียกว่าดลจิตดลใจ ให้บันทึกตัวเลขลงในเนื้อตัวชีวิตณบัดนี้ แค่1 นาทีลูกรักจากนี้ไป เมื่อได้ในสิ่งที่เป็นบารมีธรรมของเราแล้ว ให้ลูกรักนั้น เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าความสงบอีกครั้งหนึ่ง เมื่อ